จังหวัดแพร่ เป็นนับถือได้3 คนเนาะ ได้3 คน บ้านคอกได้2 คน ว่าไม่เคยเห็นบ้านสีคนไหนแป๊บๆหรือเปล่าไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ตอนนี้ใกล้จะครบแล้ว ใกล้จะครบแล้ว และอีกหนึ่งที่จะมาไปอบรมคือวัด สวรรค์ประสิทธิ์แต่ก่อนอยู่เขตบางกะปิ ไปได้3 เดือน จากนั้นมาก็เลย ไปว่าธุดงค์ครับ ดูธุดงค์ไปบางทีบางว่า เป็นตลาด ไปที่
พระประธานในโบสถ์วัดไพรบึงครับ
เราก็
มีปัญญา ตัดกิเลส พระองค์ เราจะ มีความเมตตา ที่จะ